หลุมละ2 เม็ด โอ้ย หลุมละเม็ด
ไว้ใส่ต่างหาก
ใส่ตั้งแต่5-6 เม็ด ประมาณ อันนี้ก็ได้เบี้ยหนึ่ง โอ้จะแม่นเนาะ มันเปียก มันน้ำแฉะ ปลูกน้ำ นี่เดี๋ยวบักทั่วหน่อยมันเกิดอยู่นี่นะ เพิ่นหยามเพิ่นอยากปลูกใหม่เพิ่นละเกิดอยู่ กล้วยเพิ่นก็เอามาเหน็บไว้ มีแต่แนวอยากเหน็บอยากปลูก ตั้งแต่มื้อนั้น มาดูมาชมที่เพิ่นเอาหน่อกล้วยมาไว้ พ่อใหญ่ปิดเอาเลย ปิดเลยพ่อใหญ่ โอ้เพิ่นได้สามต้น ใส่เบิ่งในถุง ได้หลายแล้วบ่สวยงามแท้ ข่อยบ่เห็นดอก ปาด โอ้ได้หลายแล้ว สวยงามแท้ ข่อยบ่เห็นดอก ปาด โอ้ได้หลายแล้ว ไก่เคียเบิด เนี่ยบักเขือทิ่มไว้ตามมัน ประเทศ เน็บแบบบ่ตั้งใจ หลุมละ2 เม็ด โอ้ย หลุมละเม็ด
ไว้ใส่ต่างหาก
ใส่ตั้งแต่5-6 เม็ด มาดูเฉยๆ ประมาณตั้งแต่มื้อนั้น มาดูมาชมที่เพิ่นเอาหน่อกล้วยมาไว้ นานๆมาดูที่หนึ่ง เบี้ยบักเขือเบี้ยบักทั่วหน่อย โอ้ยข่อยบ่มีเวียกเขามาหาเล่มบักทั่วพี่น้องจ้า มันน่ะหน่วยนั้นงามงามพุ่นหน่วยเดียวนึงก็งาม โอ้สามตีนั่นน่ะ โอ้ นี่แหละมาชม <laughs> นานๆมาชมทีเพิ่นตัด หญ้าเตียนแล้ว ขอบคุณจ้าที่แวะมารับชมเพื่อนจ้า ใกล้เคียเบิด เนี่ยบักเขือทิ่มไว้ตามมัน ประเทศ เน็บแบบบ่ตั้งใจ กล้วยเพิ่นก็เอามาเหน็บไว้ มีแต่แนวอยากเหน็บอยากปลูก ป้าด มาเจอต้นกระถินน้อยแก่บ่นี่ แกบอกคะ ป้าด ให้ถุงได้หลาย ป้าด เอากลับไปกันนะ ประมาณนี้แหละพี่น้องเอ้ย มันก็ฟื้นอยู่ นี่แหละมาชม <laughs> นานๆมาชมทีคนตัด หญ้าเตียนแล้ว ขอบคุณจ้าที่แวะละมารับชมเพื่อนจ้า เออ มันฟื้นอยู่ ผักแคก็ฟื้นแล้ว ป้าด ให้ถุงได้หลาย ป้าด เอากลับไปกันนะ กล้วยเพิ่นก็เอามาเหน็บไว้ มีแต่แนวอยากเหน็บอยากปลูก ประมาณ เหน็บไว้บ่เกิดเลยพ่อใหญ่เอ้ยสิได้มาสามใหม่ โอ้ยห่างๆ ประมาณ มาดูเฉยๆ โอ้ยเป็นตะกินแซ่บแท้ เก็บซะเลย โอ้แกพ่อใกล้กับแห้งเคี้ยหลายบ่เกิด พุ่น ต้นที่เคยเห็นนางล้านให้ <laughs> เพิ่นมาตัดหญ้าเกลี้ยงแล้ว ข่อยบ่มีเวียกเขามาหาเล่มบักทั่วพี่น้องจ้า มันน่ะหน่วยนั้นงามงามพุ่นหน่วยเดียวนึงก็งามโอ้สามตีนั่นน่ะ โอ้ นานๆมาดูที่หนึ่ง เบี้ยบัก เขือเบี้ยบักทั่วหน่อยโอ้ย พุ่น ต้นที่เคยเห็นนางล้านให้ <laughs> เพิ่นมาตัดหญ้าเกลี้ยงแล้ว เออ มันฟื้นอยู่ ผักแคก็ฟื้นแล้วใส่เบิ่งกันนะทางหน้ามีหน่วยบ่เบิ่งกันข่อยสิไป ข่อยสิเบิ่งบักทั่วหน่อยพ่อใหญ่ปิดเอาเลย ปิดเลยพ่อใหญ่ โอ้เพิ่นได้สามต้น ใส่เบิ่งในถุง ได้หลายแล้วบ่ ป้าด ในถุงได้หลายแล้ว ป้าด เอากลับไปกันนะ ตั้งแต่มื้อนั้น มาดูมาชมที่เพิ่นเอาหน่อกล้วยมาไว้ ไก่ก็แห้งเคียหลายบ่เกิด เกิดต้นเดียวเม็ดเดียวนี่นะ
อันนี้บ่เกิดเลย
อ๋อ
น้ำแช่
ตรงบ่เกิดก็มีนี่หน่วยหนึงพ่อใหญ่
น้ำแช่ไปแล้ว
ไก่เคียเบิด เนี่ยบักเขือทิ่มไว้ตามมัน ประเทศ เน็บแบบบ่ตั้งใจ นี่แหละมาชม <laughs> นานๆมาชมทีเพิ่นตัด หญ้าเตียนแล้ว ขอบคุณจ้าที่แวะมารับชมเพื่อนจ้าปลูกน้ำ นี่เดี๋ยวบักทั่วหน่อยมันเกิดอยู่นี่นะ เพิ่นหยามเพิ่นอยากปลูกใหม่เพิ่นละเกิดอยู่ เน็บไว้บ่เกิดเลยพ่อใหญ่เอ้ยจะได้มาสามใหม่ โอ้ยห่างๆ อันนี้ก็ได้เบี้ยหนึ่ง โอ้จะแม่นเนาะ มันเปียกมันน้ำแฉะ นานๆมาดูที่หนึ่ง เบี้ยบัก เขือเบี้ยบักทั่วหน่อยโอ้ย อันนี้ก็ได้เบี้ยหนึ่ง โอ้จะแม่นเนาะ มันเปียกมันน้ำแฉะ อันนี้ก็ได้เบี้ยหนึ่ง โอ้จะแม่นเนาะ มันเปียกมันน้ำแฉะ ป้าด ให้ถุงได้หลายแบบ ป้าด เอากำไว้กันนะ โอ้ยเป็นตะกินแซ่บแท้ เก็บซะเลย โอ้แกพ่อสวยงามแท้ ข่อยบ่เห็นดอก ป้าด โอ้ได้หลายแล้ว
โอ้มะกอเฮาขึ้น
ประมาณนี้แหละพี่น้องเอ้ย มันก็ฟื้นอยู่
กับแค่
ป้าด ให้ถุงได้หลายแบบ ป้าด เอากำไว้กันนะพ่อใหญ่ปิดเอาเลย ปิดเลยพ่อใหญ่ โอ้เพิ่นได้สามต้น ใส่เบิ่งแน่ในถุง ได้หลายแล้วบ่ ป้าด มาเจอต้นกระถินน้อยแก่บ่นี่ แก่บ่คะ ปลูกน้ำ นี่เดี๋ยวบักทั่วหน่อยมันเกิดอยู่นี่นะ เพิ่นหยามเพิ่นอยากปลูกใหม่เพิ่นละเกิดอยู่ใกล้เคียเบิด เนี่ยบักเขือทิ่มไว้ตามมัน ประเทศ เน็บแบบบ่ตั้งใจมาดูเฉยๆ ตั้งแต่มื้อนั้น มาดูมาชมที่ เพิ่นเอาหน่อกล้วยมาไว้
โอ้ยมะกล้วยสองต้น
มาเหน็บไปอยู่ทั่วทีบพ่อใหญ่ เบิ่งมะกอ มะละกอ พุ่น ต้นที่เคยเฮ็ดนางร้านให้ <laughs> เพิ่นมาตัดหญ้าเกลี้ยงแล้ว
โอ้มะกอเฮาขึ้น
ประมาณนี้แหละพี่น้องเอ้ย มันก็ฟื้นอยู่
กับแค่
หลุมละ2 เม็ด โอ้ยหลุมละเม็ด
ไว้ใส่กระหาง
ใส่ตั้งแต่5-6 เม็ด กล้วยเพิ่นก็เอามาเหน็บไว้ มีแต่แนวอยากเหน็บอยากปลูก พ่อใหญ่ปิดเอาเลย ปิดเลยพ่อใหญ่ โอ้เพิ่นได้3ต้น ใส่เบิ่งในถุง ได้หลายแล้วบ่
โอ้มะกอเฮาขึ้น
ประมาณนี้แหละพี่น้องเอ้ย มันก็ฟื้นอยู่
กับแค่